สวัสดีครับพ่อปู่ใหญ่ อ่าเราอยู่กับพ่อปู่ใหญ่ฤาษีมุนีเทพ นายกสมาคมฤาษีประเทศไทยครับ
สาธุสาธุ
จะให้พ่อช่วยอธิบายหน่อยว่าเหตุผลอะไรหรือมีความจำเป็นอย่างไร ที่เราจะต้องเดินทางในครั้งนี้ไปทำอะไรเพื่ออะไร
พอดีท่านพลเอกเลสศิทธา เป็นผู้ อันดับสามของประเทศกัมพูชา และ พลโทแก้ว ได้อัญเชิญเชิญมาเชิญพ่อปู่เนี่ยไปร่วมกันได้ ทำบุญในการสร้างพระทันใจหลวงพ่อทันใจ
ที่ ที่ไหนครับ
ในกัมพูชาเลย ในกัมพูชาเลยทางเราก็จะมีไปโดย คณะของไอ้พี่ช้างสมศักดิ์ศรีสันคณะทำงานของมทหนึ่ง
อ๋อครับ
ก็จะเดินทำด้วยกันและอีกอย่างมาเขตนี้ท่านเป็นเพื่อนกับไอ้สยามที่ชอบด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็จะเดินทางไป เข้าพรุ่งนี้เช้าแต่วันนี้เพิ่งในพล คอยรับเลี้ยงรับต้นรองรับรองอีกทีที่
อ๋อรับรองที่สุรินทร์นอน
ที่สุรินทร์ก่อนพลเอก
คืนนี้เราจะพักที่สุรินทร์คืนหนึ่ง
ที่สุรินทร์หนึ่งคืน
แล้วก็เช้าเราจะเข้าด่านไปประเทศกัมพูชา
ตอนเช้าเราจะเข้าด่านตอนเช้าก็จะมีพลเอกเลสิทธา และพลโท แก้วจะมาต้อนรับที่ด่านเลย แล้วก็จะนำคณะเราโดยประสานงานกับไอ้ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พงศร ซึ่งมีสองสัญชาติ
สัญชาติไทยกับสัญชาติกัมพูชา
กัมพู ชาเป็นเศรษฐีระดับหนึ่งของประเทศกัมพูชา
อ่ะถ้าอย่างนั้นออกเดินทางได้